ศึกใหญ่ในคาราบาวคัพอังกฤษนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องหลอติวบอลกันด้วยนะครับวันนี้ก็จัดมาให้นะครับศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษครับรอบรองชนะเลิศนะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านเชลซีเปิดบ้านต้อนรับทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตีสามนะครับสำหรับคู่นี้ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับก็เป็นนะครับทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่ดูดีกว่านะครับเก็บชัยชนะมาได้สองนะครับเสมอนะครับไปสามนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับเชลซีนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็ได้เสมอกันนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยเจ้าบ้านเชลซีนะครับโดนใบแดงนะครับไปหนึ่งใบนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านครับเชลซีนะครับในห้านัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็ออกมาครับก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งเองเท่านั้นนะครับเสมอสองพ่ายแพ้ไปสองนะครับและนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านครับเชลซีนะครับบุกไปเยือนทางด้านครับซาตันแอตเลติกนะครับก็ถล่มซาตันแอตเลติกไปนะครับถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของทางด้านเชลซีนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะได้สองเสมอสองพ่ายแพ้ไปหนึ่งนะครับและนัดล่าสุดเองครับก็เป็นทางด้านเชลซีเปิดบ้านต้อนรับทางด้านบอร์นมัธนะครับก็ได้เสมอกันนะครับที่สองประตูต่อสองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลครับในห้านัดล่าสุดนะครับก็ถือว่าออกมานะครับดูดี very good นะครับเก็บชัยชนะได้สี่นะครับเสมอหนึ่งนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับพอร์ตมัธนะครับก็ได้ถล่มนะครับพอร์ตมัธไปนะครับถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของการไปเยือนของทางด้านอาร์เซนอลครับในห้านัดล่าสุดนี้ก็ออกมาดูดี very good เช่นเดียวกันครับก็เก็บชนะได้สี่นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งนะครับโดยนัดที่แพ้นะครับพ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนทางด้านพอร์ตมัธก็ถล่มไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับส่วนนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างเชลซีนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับและทางด้านหนึ่งคูณสองหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับก็ให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ สองจุดสองสาม นะครับส่วนเจ้าบ้านเชลซีนะครับอยู่ที่ สามจุดศูนย์หนึ่ง นะครับและในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลครับผู้มาเยือนนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับพี่หลอคิดว่านะครับจาก head to head ในการพบปะกันและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับจะดูดีนะไปทางด้านนะครับฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับและทางด้านนะครับตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับก็ให้ rate แข็งตึงไปทางด้านอาร์เซนอลและหนึ่งคูณสองหรือว่าตามผลเสมอก็เปิดมานะครับให้ rate แข็งตึงไปทางด้านอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับและค่ำคืนนี้อาร์เซนอลสามารถทะลุผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดสองห้า ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับและการแข่งขันนะครับใน เก้าสิบ นาทีนะครับอาร์เซนอลครับก็สามารถนะครับคว้าชัยไปได้นะครับและยังทำประตูอย่างทางด้านเชลซีได้นะครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและถ้าหากนะครับพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากฟังคลิปเต็มนะครับสี่คู่นะครับที่พี่หลอได้วิเคราะห์ไว้นะครับก็สามารถนะครับรับชมรับฟังได้ที่หน้าช่องเลยนะครับที่ช่องหลอติวบอลกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านที่รับฟังนะครับจนจบคลิปครับเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ก็กลับสวีดัสสวัสดีครับ